จะย้ายไปเลี้ยงที่บ้านกัน วันนี้นะครับ ขุด ชันโรง ชันโรงจิ๋วนะครับผม เห็นไว้ตั้งหลายวัน อยู่ตรง จอมปลวก ฟังจากข้างในนะครับ ผมคิดว่า น่าจะใหญ่นะครับผม ได้ยินเสียงของ แม่ชันโรงนะครับ กระพือปีก นี่ทุกคน ก็น้ำหวานนะครับ ดูเหมือนว่าจะ เขย่าได้นะครับ อื้อหือ ก็น้ำหวาน หวานหอม หอมกว่าน้ำผึ้งนะครับแต่ว่าหอมแบบอีกแบบหนึ่ง หอมเหมือน เหมือนต้นสนนะครับทุกคน โอ้โห โยกได้แล้วครับ จะมีอะไรข้างในเอ่ย ลุ้นกันทุกคน ไม่มีอะไรนะครับ โหทุกคน รังนี้ ถือว่าใหญ่มากนะครับสำหรับชันโรงจิ๋ว ดูครับทุกคน โอ้โห เหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู น้ำหวานนะครับ น่าจะมีตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็ตรงนี้คือ ตัวอ่อน ไข่ตัวอ่อนนะครับแล้วเหลืองๆตรงนี้คือ เกสร ข้างในน่าจะเป็นขี้ของชันโรงนะครับ ที่เหนียวๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ย้ายไปเลี้ยงที่บ้านนะครับทุกคน เอาไปทีละอย่าง เบามือหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัวอ่อนจะเสีย วันนี้เรา เตรียม ลังมาแล้วนะครับ แบบนี้ครับผม เราจะเอาตัวไข่ก่อนนะทุกคน นี่ใส่ตรงรังก่อนเลย ตอนนี้ยังช่วงเช้านะครับ แม่ของชันรงค์ จะไม่ค่อยบินเท่าไหร่ โอ้ยทุกคนผมเจอตัวนางพญาอยู่ข้างใน เอาออกมายังไงครับเนี่ย อุ้ยหนีเข้าไปข้างในแล้วครับ ผมเจอตัวนางพญา อยู่ข้างในครับ เดี๋ยวสักพักถ้าเรา เก็บตัวอ่อน เกสรแล้วก็ก้อนน้ำหวานนะครับ ลงในรังของเรา ตัวงานที่บินหนีนะครับเขาก็จะ บินเข้ามาในรังครับผม เป็นแถวๆเลยโอ้โห เมื่อกี้ผมเจอตัวนางพญา เข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึง ไว้ตรงนี้นะครับตัวอ่อน นี่เลย โหก้อนสวยเลยทุกคน ใหญ่มากครับ ตรงนี้ทั้งหมด ก้อนน้ำหวานนะครับ แม่ตัวเล็กนิดเดียวโอ้โหน้ำหวานอย่างเยอะทุกคน ตรงนี้ น่าจะเป็นขี้ของชนรงค์นะครับ เกสรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการขูดกันต่อนะครับ พอดีว่า เมื่อกี้อยู่ตรงที่ลาดชันนะครับ ผมก็เลยทำการ อุ้มขึ้นมาทางหลัง ขึ้นมาอยู่ที่สบายๆหน่อย หาดูตัวนางพญาอยู่นะครับทุกคน ยังไม่เห็นเลยครับ เมื่อกี้เห็น ตรงนี้ทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็หายไปเลยนะครับ มีแต่ก้อนน้ำหวานนะครับ แต่ว่าผมยังหาตัว นางพญาไม่เจอเลย สวยมากทุกคน เสร็จเรียบร้อยทุกคน ไข่ตัวอ่อน ก้อนน้ำหวาน แล้วก็เกสร เกสรอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างบนด้วยนะครับ เราจะย้ายไปเลี้ยงที่บ้านกัน